อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะครับพี่ครับเปลี่ยนของ 80 เปลี่ยนมีด Meteor แล้วนะครับมันหา ASPD จากไหนนะครับซึ่ง ASPD เนี่ยก็หลายๆอาชีพก็สามารถดูได้แล้วกันในคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกไว้ในคลิปนี้ว่ามันหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ Attack Speed เนี่ยนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายสนใจเติมเกมไหนแพ็คไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับตอนนี้เขาก็มีระบบเติมเงินอัตโนมัติผ่านหน้าเว็บ ZGO แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะจ๊ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับ หลายๆคนเปลี่ยนของ 80 เปลี่ยนเซต 80 แล้วนะครับหา ASPD ไม่ได้เนื่องจากอาวุธอันเก่านะครับมันบวก ASPD ให้เราเยอะนะครับผมดังนั้นเรามาดูกันครับว่ามันมีตรงไหนบ้างที่มันสามารถหา ASPD ได้นะครับอันดับแรกนะครับผมก็ผมจะบอกก่อนแล้วกันนะครับเกี่ยวกับอาหารก่อนเลยในเกมนี้และหลายคนเข้าใจผิดว่า จะต้องมานั่งกดอาหารแบบสีฟ้าตลอดเวลาทำให้เราแบบว่าเงินหมดเยอะสร้างอาหารมากว่าจะทำอาหารได้3ดาวสีฟ้ามันช่างยากลำบากเหลือเกินนะครับผม มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับแล้วก็วิธีการหา ASPD ก็อยู่ในอาหารด้วยเช่นกันนะครับอันดับแรกเนี่ยมันจะอยู่ใน life skill ที่เราไปทำทุกวันถูกไหมครับแต่ว่าวิธีพวกนี้ส่วนใหญ่คุณก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าก็แค่ไปสร้างอาหาร ASPD มาถูกไหมอันนี้ก็ไปสร้างมานะครับผมหรือจะเป็นอาหารแบบ ผสมนะครับก็คุณก็ไปหาอาหารผสมมาคุณอยากจะได้โจมตีกับ ASPD หรือคุณอยากจะได้แบบว่า ASPD แล้วก็เป็น strength ด้วยเนี่ยนะครับคุณก็ไปหาทำได้อยู่แล้วถูกป่ะนะครับแต่ว่าวิธีการหาอีกวิธีหนึ่งก็คือมันหาจากเหรียญนี้นะครับผมนี่เหรียญแฟชั่นนะครับนี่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 นะครับ Gold Medal เนี่ยนะครับผมเวลาเราเอามาเนี่ยเวลาเรามี Gold Medal เนี่ยเราก็สามารถแลกอาหารเก็บเอาไว้ได้ครับเห็นป่ะ เนี่ยแลกไว้ครับสัก50-60กล่องครับเนี่ยกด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 ไปครับซึ่งอันนี้มันหาง่ายผมจะบอกให้สายฟรีเนี่ยมันสามารถหาได้ง่ายๆเลยครับสำหรับ2ดาวเขียวนะครับผมถามว่าเอาแล้วมันหายังไงวะพี่นี่ไง เวลาคุณเปิดสุ่มเนี่ยรายวันที่เขาแจกนู่นนี่นั่นมาเนี่ยเห็นปะเนี่ยคุณก็เอามาย่อยครับกดแยกชิ้นส่วน พอคุณกดแยกชิ้นส่วนออกมาเนี่ยเห็นปะมันก็แจกมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีฟ้าง่อยๆเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะได้น้อยหน่อยแต่ว่า ถ้าเป็นพวกแฟชั่นที่มันเป็นสีม่วงอ่ะขึ้นไปอ่ะนะครับเวลาคุณเปิดได้มาเนี่ยสีฟ้าสีม่วงเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยพวกหมวกแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ คุณก็ สามารถเอาไปย่อยได้นะครับเนี่ยพวกสีฟ้าเนี่ยแว่นสีม่วงเห็นปะผ้าปิดตา เนี่ยนะครับรายวันที่คุณสุ่มๆได้มานะครับจากในกาชาตรง watching ตรงนี้นะครับผมมันก็สามารถแลกได้เช่นกันนะครับก็เป็นหนึ่งส่วนนะครับที่สามารถหา ASPD ได้จากไหนพี่นี่ครับอาหารชิ้นนี้ครับ มันจะได้ SPD แล้ว 8% ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะได้ AGI แล้ว 10% 10 นะครับไม่ใช่ 10% นะ AGI 10 นะครับซึ่ง2อย่างเนี้ยมันก็บวก SPD ให้คุณมหาศาลแล้วนะครับผมทีนี้นะครับผมจะหาได้จากตรงไหนอีกใช่ไหมครับมาครับเรามาดูในส่วนของ Off Mail Fashion ก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ Off Mail Fashion เนี่ยให้คุณกดที่ Fashion ครับแล้วก็เลือกที่คำว่า Enchanting นะครับผมพอกดปุ๊บนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่สามารถหา ASPD ได้นะครับวิธีการเช็คก็คือกดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลยครับ Element Attribute ข้างบนนะครับเห็นไหมครับคุณก็รียังไงก็ได้ครับให้มันได้ AGI 3 แถวก็ได้หรือ AGI 2 แถวถ้าใครโชคดีก็จะได้แบบผมเงี้ยนะครับก็จะได้ในส่วนของ บวก PATK เปอร์เซ็นต์เนี่ย 2% อย่างเงี้ยนะครับผมก็แล้วแต่คุณแล้วนะครับหรือคุณต้องการจะล็อก off ก็ได้นะครับล็อก off เอาไว้แล้วคุณก็สุ่มเนี่ยแต่ต้องใช้หินอันนี้ในการสุ่มนะครับดังนั้นเลเวลน้อยๆยังไม่ต้องรีหรอกครับมันไม่คุ้มยังไม่ต้องล็อกหรอกนะครับ มันต้องแบบปลดสักเลเวล20ขึ้นไปก่อนนะครับเลเวล4อะไรอย่างเงี้ยคุณค่อยล็อกนะครับแต่ว่าชิ้นนี้จะสามารถหา AGI ได้นะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับก็คือหลังครับเนี่ยคุณก็กดรีไปเรื่อยๆครับ รีไปเรื่อยจนกว่ามันจะได้พวก AGI 3 แถวหรือ2แถวขึ้นไปอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองรีให้ดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแถวหนึ่งก็ไม่เอาครับปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่าจังหวะมันเหมาะเจาะเนี่ยเห็นป่ะ3 3อย่างเงี้ยแล้วก็ MDef ผมก็เอาแล้วนะครับผมแทนที่เห็นไหมแค่นี้เองก็ได้แล้วเห็นไหม AGI 2 แถวนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครดวงดีนะครับ อย่างนี้ดีกว่าผมว่าคุณจะเอาเจาะเกาะเอา PDF ดีกว่าหรือว่าก็เอาเข้ามานะครับแค่นี้เองนะครับวิธี enchant นะครับคุณก็ enchant ไปเรื่อยๆบางทีคุณอาจจะดวงดีถึงขนาดแบบว่าได้ AGI 3 แถวก็ได้ถูกไหม อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่าผมก็บอกเอาไว้แล้วกันว่าชิ้นที่มันหาได้ลองทำให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถามว่าอีก2ชิ้นมันได้ไหมพี่อีก2ชิ้นไม่ได้ครับอีก2ชิ้นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้อัพค่า luck ครับเห็นไหมเรากดที่ element มันจะมีวิดกับ luck ดังนั้นเนี่ยผมก็จะกดให้มันได้ luck 3แถวอย่างเงี้ยนะครับ luck 2แถว3แถวก็แล้วแต่นะครับผมว่าคุณจะดวงดีขนาดไหนยังไงนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าดวงดีก็ได้ luck 3แถวคือมันก็ได้กันหลายคนนะแต่ว่าผมเองยังไม่เคยได้เลยนะครับก็กดไปเรื่อยครับเดี๋ยวแม่งก็คงได้ของมันเองมั้งครับ <laughs> โอเคก็จบไปอีกหนึ่งนะครับนั่นคือที่หา ASPD นะครับผมในส่วนของ Off Mail Fashion นะครับทีนี้นะครับมันก็ยังมีอีกครับก็คือ Off Mail ที่อาวุธกับประดับถูกไหมครับผม2อย่างนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มันได้ ASPD เยอะเช่นกันนะครับกดมาครับ เข้าที่ กดที่อาวุธขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่เหมือนเดิมครับ Enchanting เหมือนกันครับ นะครับ เห็นป่ะอย่างดูอย่างมีดผมอันนี้เห็นป่ะมันเป็น sharp แล้วติดคู่ ASPD เลยเห็นไหมครับ ASPD คู่นะครับผมดังนั้นเนี่ย ก็ทำการใส่ได้เลยนะครับ ASPD กับ AGI นะครับ บางคนก็ต้องเลือกนะ ถ้าเกิดว่า ASGI ทุย ASGI คืออะไรวะ <laughs> บางทีอาจจะได้ AGI 5 ก็ได้ หรือข้างล่างเป็น ASPD ก็ได้ ก็เอานะครับ แต่ว่าอันนี้เผอิญว่าผมอะล็อก off ไว้ แล้วก็กดมันได้พอดี 2 อันเป็น ASPD คู่นะครับผมก็เลยเอามานะครับ อาวุธเห็นไหมครับ มันก็จะมี ASPD ติดอยู่ 2 เปอร์เห็นไหมอันนี้จะเป็น sharp แต่ซึ่งผมยังไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า sharp มันล้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนนะครับผมผมก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นFighting Spirit ซึ่งมันจะได้แรงขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าต้องให้ sharp มันล้นๆก่อนนะ ก็คือต้องมีคีล้นๆก่อนนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มันสามารถหา SPD ได้เห็นไหมครับ เนี่ย AGI ก็มีเห็นไหมแล้วก็ Off ASPD นะครับข้างบนเนี่ย ไหนนี่ไงนี่ครับนี่เห็นไหม นะครับ เราอย่าไปยึดติดกับพวก PATK อะไรมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราใจเย็นๆครับ อันดับแรกมันต้อง ASPD 500 ก่อนถูกไหม เพราะถ้าไม่ 500 มันก็ไม่แรง มันก็ไม่เร็ว มันไม่ครบ ดังนั้นเนี่ยอันดับแรกนะครับ คุณต้องเน้นให้ ASPD 500 ก่อนนะครับผม คุณต้องไล่ให้ถูกนะ แล้วก็ประดับครับ เห็นไหมประดับส่วนใหญ่ของผมเนี่ย ก็จะเป็น Fighting Spirit 3 เห็นไหม PATK 2.8% แล้วก็ AGI 5 เห็นไหมครับ มันจะมีออฟแบบนี้นะครับ นี่ลองกดดูครับ เห็นไหมจะมีออฟ AGI นะครับผม แต่ว่าไอ้ส่วนของประดับอะนะครับ มันจะไม่มีออฟ ASPD นะครับ มันจะมีออฟคีมานะครับ เห็นไหมจะมีออฟคีมาแทนเห็นปะ ดังนั้นหมายความว่าที่คุณจะเอา ASPD ได้จากในส่วนของประดับเนี่ย มันก็จะต้องเป็นแค่ AGI เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ อย่างผมข้างนี้ผมก็กดอย่างนี้เห็นไหม ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้เป็น AGI 5 ทั้ง 2 อันเลยเห็นไหม ส่วนข้างนี้จริงๆก็สวยนะเนี่ย ดูเด็กคี2เงี้ยเนี่ยคี2อย่างเงี้ยแล้วก็ PATK 3% อ่ะ นะครับ มันก็ดีนะ ถ้าเราจะเทียบเท่าก็เทียบเท่าพวก sharp ได้เลยนะ แต่ว่ามันไม่มีแค่ cri damage ถูกป่ะ เพราะว่าถ้าเวลาเราติดออฟ sharp เนี่ยเห็นไหมมันจะมี cri damage ด้วยเห็นไหม1-5% เห็นไหมถ้าเกิดว่า ถ้าเราได้ sharp สักถ้าเราจะได้ sharp level 1หรือจะเอา2เดียวสัก2แล้วกัน มันก็ได้ sharp สักเท่าไหร่อ่ะ แล้วอาจจะได้ cri damage สัก2หรือ3เปอร์นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะไม่ได้ในส่วนของ cri damage แต่ถ้าออฟเนี่ยถามจริงๆมันก็ดีเหมือนกันนะครับ มันก็สวยเหมือนกันถ้าสำหรับใครที่ขาดในส่วนของ cri rate นะ คุณก็เอามา ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเสื้อนะครับผมเสื้อแล้วก็ผ้าคลุมรองเท้าเนี่ย ผมจะเน้นเป็น luck กับ strength ซะส่วนใหญ่นะครับผมอย่างเสื้อเนี่ยมันจะมีแค่ luck กับ VIT ถูกไหมแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยนะครับ มันจะมีแค่ luck กับ VIT เช่นกัน INT เนี่ยผมไม่สนใจ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย Soul Breaker คุณก็อาจจะใช้ INT ในส่วนตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผม แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมเป็นสายมีดคินะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น strength luck นะครับ คุณก็สามารถหา strength กับ luck ได้นะครับ คุณก็ลองสลับสับเปลี่ยนดูว่าคุณจะเล่นเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับผม ซึ่งผมก็หาออฟจากตรงพวกนี้แหละนะครับ แล้วมันมีอีกไหมพี่มันน่าจะมีอีกนะครับ น่าจะมีในส่วนของmodify มั้ง เราไปดู modify ผมว่าตอนแรก modify ไว้ได้ดีแล้วนะที่อาวุธอ่ะ ผมดันไปทะลึ่งกดผิด แม่งเอ้ยทีนี้ไอ้บัตรรีอ่ะนะครับ บัตรที่เวลาเราลงเฮลเฮมอ่ะ แม่งหมดนะครับ ก็เลยซวยเลยผมทีนี้นะครับผมนี่ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็น off PATK นะครับ แล้วก็ normal attack นะครับผม เพราะว่าผมลองดูแล้ว Red Cut กับ normal attack อ่ะ Red normal attack แม่ง damage ดีกว่า เพราะว่า normal attack มันได้ทุกฮิตที่เราฟันไงRed Cut มันออกของมันอยู่แล้ว ส่วนอันนี้แม่งดันเป็น Venom Smasher เฉยเลยนะครับ ซึ่งผมไม่มีไอใบนี้รีนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอก่อน รอมันรีวันจันทร์ก่อน ก็ค่อยลงสะสมใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นส่วนที่มันสามารถหา SP ได้ไหม ก็คือในส่วนของเสื้อไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับ ก็ไม่มีเช่นกันนะครับแล้วกูมาทำไมครับ <laughs> โอเคนะครับผมในส่วนของ Modify เนี่ยมันก็ไม่มีแล้วนะครับผมทีนี้นะครับ มันจะเหลือส่วนไหนของเราครับ นี่ครับแฟชั่นครับผม นี่แฟชั่นนะครับผมแฟชั่นนะครับที่มันสามารถให้มันแบบว่าหาที่มันบวกพวก AGI นะครับผม หรือบางคนจะเล่นแบบเน้นแรงก็ต้องเป็น strength อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับผม นี่เห็นไหมครับ อย่างหมวกอันนี้ก็ดีนะครับ AGI 2 นะครับผมแล้วก็ตี Demi Human นะครับ เพื่อเข้า 6% ด้วยนะครับผมจริงๆหมวกใบนี้ก็ถ้าเอามาใส่จริงๆก็ดีนะ ก็ต้องลองหาดูครับหมวกที่บวก AGI นะครับ หรือไม่ก็บวกยิงเร็วนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะหายากนะ ผมจะบอกให้พวกหมวกที่แบบ บวก SPD อ่ะนะครับเนี่ยหมวกจริงๆหมวกซากุระที่แจกมาตอนต้นก็ถ้าใครไม่มีอ่ะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เปิดแฟชั่นหรือเปิดไม่ได้เลยอ่ะก็ใส่หมวกซากุระได้นะครับ เพราะว่ามันได้ all attribute ด้วยนะครับ แล้วก็มันได้ SPD เพิ่มด้วยนะครับ ผมวิ่งเร็วอีกต่างหากไล่เร็วด้วยนะครับ ก็ลองหาหมวกใส่ดูแล้วกันนะครับผม หรือว่าจะเป็นหมวกแตงโมในกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็น AGI 1 นะครับ แล้วก็ Luck 5นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของหมวกเนี่ยจริงๆ คุณไปลองเลือกหาดูนะครับ ถ้าเป็นหมวกอย่างเงี้ยไอ้ Nine Tail ที่ผมใส่อยู่อะเห็นไหม AGI 3 Luck 4อย่างนี้ก็โอเคนะ ถ้าเกิดว่าคุณหาได้หรือว่าได้แปลนมาทำอ่ะเวลาลงปาร์ตี้ มันจะเป็น ไอ้ที่เอาลงไปเต้นนะครับผม ผมเรียกเต้นอาราบิกอ่ะ มันจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับผมตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์นะครับ แล้วเราก็ไปเต้นนะครับ แล้วผมก็ไปแลกกล่องสุ่มแฟชั่นมาแล้วผมเปิดได้ ไอ้ Fox Nine Tail เนี่ยไอ้ Fox Mask เนี่ยมาผมก็เลยมาทำนะครับ ได้ AG 3 Luck 4นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าแว่นมันจะมีแว่นในส่วนของที่มันบวก AGI ไหมก็มีแว่นดำน้ำแต่ว่าที่จริงๆอ่ะที่แบบว่าแนะนำเลยนะครับ ก็คือหน้าผากอันนี้ครับนี่ หน้าผากอันนี้นะครับเวลาเราตีมันจะติด off นะครับผม AGI นะครับเลเวล5ซึ่งมันไม่ทับกับของพระนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าไอ้หมวกใบเนี้ยเอ้ยพี่มันทับกับของพระหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้คือไม่ทับนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะบวก AGI ให้เยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ควรจะมี ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้ก็กดช่องทางลับครับเนี่ยกดช่องทางลับแล้วก็ว้าเข้าไปครับ แล้วก็ซื้อครับเนี่ย150เหรียญสามารถเอามาแลกได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมในส่วนของปากมีไหมนะครับ ปากก็ ส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็น ปากออเตตัสก็มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น luck ใช่ป่ะ ไม่มี AGI ไหนลองดูซิอันนี้เป็น crit damage เหรอ Strength INT Luck AGI โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมในส่วนของแฟชั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหาได้นะครับ หลักใหญ่ใจความเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นอันนี้นะครับ ที่อยู่หน้าผากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหาได้ก็หามาใส่นะครับผมแล้วก็ มีตรงไหนอีกอ่ะ มีตรงไหนอีกอ่ะ รูปปั้นเหรอรูปปั้นบวก AGI ไม่น่ามีนะถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนใหญ่จะมี Strength Luck นะครับ แล้วก็ INT DEX จะไม่มี AGI ผมลองหาเลื่อนให้ดูนะ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็ขนนกก็ไม่มีส่วนใหญ่ขนนกจะเป็นพวกแบบ Strength DEX INT อะไรพวกนั้นนะครับ จะไม่มีในส่วนของ AGI แล้วก็ต่อมาครับก็ผมว่าตรงนี้แล้วแหละนะครับ อยู่ที่ตรง การอัพ status นะครับผมขนาดผมเองเนี่ยนะตอนนี้คือจริงๆอ่ะถ้าผมจะเอา AGI จริงๆอาจจะอยู่ที่70 กว่าๆผมก็ตันแล้ว แต่ว่าผมอ่ะต้องการ boost damage ขึ้นมาอีกครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องยอมอัพ AGI ที่ 85 นะครับผม แล้วถามว่าทำไมผมถึงต้องอัพ AGI เยอะขนาดนี้ทั้งที่ผมมี ASPD เยอะถูกไหม เพราะว่าหลายคนถาม ผมจะกินอาหารนี้ครับ เวลาผมตีอ่ะนะครับผม ก็จะกินอาหารอันนี้ครับ มันจะได้ melee damage เนี่ย 10%นะครับ แล้วก็ SPD 4 เปอร์นะครับ อันเนี้ยจะเอาไว้กินแบบตีพวกบอสหรือล่าบอสอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันได้ melee ด้วยนะครับ แล้วก็มันได้ SPD ด้วยนะครับผม ส่วนอาหารอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอาหารฟิวชั่นที่ผมทำมาก็จะเป็น Strength 10 AGI 5 นะครับ เนี่ยผมจะใช้ชุดนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นชุดมินิมอลลงมาหน่อยใช่ไหมครับ ถามว่าผมจะใช้ตัวไหน ผมก็จะใช้เป็นอาหารตัวนี้นะครับผมนี่ melee P damage 10 เปอร์ครับ แล้วก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ AGI 10 นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุดมินิมอลลงมาหน่อยนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่าอาหาร 2 ดาวเขียวอ่ะมันหาง่ายนะครับ ที่ผมสอนหาไปขั้นต้นเลยนะครับ ใช้จากเหรียญนะครับผมใช้เหรียญแมวแรกง่ายๆนะครับ ผมไม่ยาก นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับเงาะ Channel ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ไปถึงแสน sub ไวๆด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมครับระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับของ ZGoTH ครับบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ